สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาเปิดคลิปกันกลางหนองน้ำ มาดำดำว่ายอยู่ดำพุดดำ ว่ายอยู่ในหนองน้ำนะจ๊ะทุกคนวันนี้ พาทุกคนมาเอา อ่าหัวบัวแดง ไปเพาะ เป็นสายบัวอ่อนเป็น ผัก จิ้มน้ำพริก ปลาทูน้ำพริกกะทิอือหืออร่อยเข้ากัน แล้วก็ กินกับส้มตำ ก็แซ่บจ้ะทุกคน อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นของวันที่หกเนาะ ก็ มีเวลาได้ลงของวันที่เจ็ด เมื่อวานอากาศมันจะร้อนอยู่ช่วงบ่าย ก็เสร็จจากงานก็เลยมีเวลาเหลือก็เลยได้พากันไป เอาบัวแดง มาเพาะชำมาเพาะปลูก เอามาเพาะ แดดก็ร้อนร้อน เพื่อนท่านใดสนใจ เรื่องหัวบัวก็ สั่งได้นะจ๊ะ ในราคาสามสิบห้าสามโลร้อยจ้ะทุกคน สั่งไปครั้งหนึ่งจะ เพาะได้ประมาณ เจ็ดเดือน เดือนหนึ่งก็ เพาะได้อยู่ประมาณ สองครั้ง ถังหนึ่งก็จะใช้อยู่ประมาณ สี่โลถึงห้าโล จ้ะทุกคน เพาะง่าย ก็เอาลง ถังดำ ถังที่มีฝาปิด อ่า ใส่น้ำประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซน แล้วก็ปิดฝา รออีก สิบห้า วันก็